บางท่านะครับมันก็ต้องจำเป็นจะต้องหมุนนะครับหมุนนิดหน่อยนะครับบางท่ามันเป็นท่าบังคับที่จะต้องมีกลับหน้ากลับหลังนะครับคันไม่ทำก็ไม่ได้จะไปแปลงท่าก็ยังไม่มีความรู้พออ่ะวันนี้มีท่าเดี่ยวทั้งหมด4ท่ามาให้นักเรียนได้ลองทำดูแต่ว่านักเรียนจะต้องหมุนไปกับครูมันเป็นท่าบังคับนะครับแล้วมันจะออกหน้ากับหลังด้วยไปดูท่าดิบกันก่อนนะครับอันแรกนะครับลาติโนนะครับลาติโนเราจะก้าวขวานะครับเดี๋ยวครูหันหลังให้ดีกว่านักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะนะครับลาติโนนะครับหมุนกลับมาแบบนี้มัมโบไปด้านหน้านะครับ มัมโบไปด้านหน้าแล้วทำ baby ไปด้านหลังเฉียง ด้านหลังเราจะทำ2ทีเฉียงเสร็จ นะครับแบบนี้มันจะได้จังหวะที่8พอดีจบเก็บขามาด้านขวานะครับ8พอดีนะครับเอาใหม่นะลาติโนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับท่าต่อไปนะครับชาชาชาเริ่มจากด้านหลังนะครับชาชาชา double knee ชาชาชา double knee ถ้าเป็นท่านี้ด้านหน้าจากด้านหน้ามันจะเป็นแบบนี้นะครับชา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  double knee นะครับนับได้8พอดีมาจบ double knee ได้นับ8พอดีเราเอาท่านี้ไปต่อกับลาติโนจากลาติโนจบด้านหลังหันหน้าไปด้านหลังก็เอาชาชาชา double knee จบไปด้านหลังนะครับอ่ะลาติโนนะ1 2 3 4 5 6 7 8ชาชาชา double knee นะครับหันหลังให้ครูนะครับหันหน้าไปตรงนู้น1 2 3 4 double knee 5 6 7 8 จบแล้วนะครับต่อไปเป็นท่าที่ต่อจาก double knee นะครับเป็น grapevine นะครับเป็น grapevine และ grapevine mambo นะครับ1 2 3 4 อันนี้ grapevine ต่อ grapevine mambo 5 6 7 8นะครับ5 6 7 8 ต่อ mambo ด้านหน้าแล้วก็ย่ำไว้1 2 3 4ย่ำไว้ให้ครู4 beat แค่นี้ก่อน grapevine บวก grapevine mambo แล้วย่ำไว้ ต่อจากเรามาเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับจะ double knee นักเรียนหันหลังไปจบ double knee ต่อ grapevine ไปด้านหลังเลยนะครับต่อ grapevine ไปด้านหลังเลย1 2 3 4 grapevine mambo 5 6 7 8 และย้ำให้ครู4ที1 2 3 4เนาะแบบนี้ตอนที่ครู present ครูจะ present ด้านหน้าแต่ทำจริงนักเรียนต้องเอาไปต่อท่าสุดท้ายที่มันจบ เข้าใจเนาะนะครับครูจะ present ด้านหน้าและเอาไปต่อกับท่าสุดท้ายที่มันจบ เข้าใจเนาะนะครับ เสร็จแล้วท่าสุดท้ายครูขอ step knee หน้าและหลังนะครับ step knee แค่นี้นะครับ step knee หน้าและ step knee หลังตอนที่คุณครู present นะครับครูจบแบบนี้แค่นี้เองนะครับ ทีนี้ใน 1 บล็อกเราจะเต้น 32 beat ตะกี้ตอนที่ครู present มันจบ mambo แล้วครูให้นักเรียนย่ำไว้ 4 beat 1 2 3 4 แล้วครูจะต้องให้นักเรียนเอาอีก 4 beat สุดท้ายนะครับ ก็คือ step knee แค่ครั้งเดียวนะครับ step knee แค่ครั้งเดียวแล้วก็ขึ้นไปด้านหน้าแค่นี้เองนะครับตะกี้คุณครูจบที่ baby ใช่ไหมครับ 1 2 3 4 ใช่ไหมครับ แล้วครูก็จะให้นักเรียนทำ step knee ใช่ไหมครับตะกี้เอาทวนใหม่นะ ถ้าสุดท้ายเราไปจบที่ cha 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 double knee แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำ grapevine ลงไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 และย่ำไว้ 1 2 3 4 step knee อีก 4 beat นะครับ 5 6 นะครับ 7 8 กลับไปนะครับ 7 8 ก็จะออกด้านซ้ายพอดีครบ 32 จังหวะนะครับ พอด้านซ้ายนักเรียนก็เริ่มลาติโนในท่าแรกใหม่นะครับ ลาติโนนะครับ ปั๊บ ปั๊บ กลับมา 8 พอดี 8 นะครับ 8 เสร็จแล้วชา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  double knee นะต่อเสร็จแล้ว grapevine grapevine นะครับ บวกกับ grapevine mambo แล้วก็ย่ำถอย ย่ำ4ครั้ง แล้วก็ step knee ไปแล้วก็กลับมาด้านหน้า เสร็จแล้วก็ลาติโนทีนี้เวลาเราจะแก้ปัญหานักเรียนบอกว่า โอ้ มันเป็นท่าบังคับก็จริงไม่ทำก็ไม่ได้ เวียนหัวจังอะไรอย่างเงี้ยให้เรียนโฟกัสไอจุดไกลๆ มองไปไกลๆนะครับ อย่างสมมติว่าลาติโนจะหมุนลาติโนละเงยหน้าขึ้น แล้วก็หมุนลาติโนเงยหน้าแล้วมองไปไกลๆนะครับ มองไปไกลๆเลย มันจะได้ไม่เวียน บางทีนักเรียนเวียนหัวนะครับ บางคนอาจจะมีโรคประจำตัวอันนี้ก็ไม่ว่านะครับ ใครที่ไม่มีโรคประจำตัวเวียนหัวบ่อยๆ มันจะต้องแบบเงยหน้าขึ้น แล้วก็โฟกัสไปที่จุดไกลๆ เราจะไม่มองพื้นต่ำๆ มันจะเวียนหัวนะครับ แบบนี้ก่อนละกันในวิธีการแก้นะครับสำหรับท่าบังคับที่ต้องให้นักเรียนได้ทำถ้าเกิดไม่สอนท่าบังคับไม่มีท่าใหม่มาให้เลย นักเรียนก็จะไม่เกิดการพัฒนานะครับเอาละวันนี้ฝากไว้แค่นี้ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ